สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ พ้อกันอีกแล้วคันคายชาแนลครับ ยามแลงๆ มื้อนี้เข้าป่า สิ 4 โมงแลงแล้วครับ มาหาเห็ด แล้วเฮาไปลุ้นไปชมนำกันเนาะครับ พี่น้อง ว่ามันสิหมานเห็ดบ่ นี่ครับแนวใส่ บ่ได้เอาตามาใส่ ได้ปิดๆ ดากถังก็สิกลับบ้านแล้วพี่น้อง <laughs> พอได้แกง ไปครับ เฮาไปลุ้นไปชมนำกัน เอาถังมาใหญ่โพด ไปลุ้นไปชมนำกันครับพี่น้อง
มาค่ะ มาคือทาง
จี่เห็ดไข่ดอกหนึ่งพี่น้อง จี่มัน โอ้ย ได้แต่ดอก ขาหลุดไปข้างหนึ่ง นี่ครับ ปลาดุกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ ไข่เขียวดอกหนึ่งพี่น้อง จี่เห็ดไข่น้อยดอกหนึ่งพี่น้อง แคะเอาก่อน หายากหลาย นี่ครับ ไข่บานดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ เห็ด
นี่นอนเลยจะเห็นเห็ดแล้ว
นี่ครับ เห็ดนาแลพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ครับ เห็ดตะไคร้น้อยดอกหนึ่ง โอ้ย เละแล้ว แต่ดอกหนึ่งครับ แลอีกดอกหนึ่งครับ เออ ออกยากแท้เนาะ โอ้ จี่น้อยอีกดอกหนึ่ง เอาเบิดนั่นละ โอ้ย ขาหักซ้ำพี่น้อง นี่ครับ เห็ดนาแลอีกดอกหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง ใหญ่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ นี่เห็ดดิน เอาได้บ่น้อนี่ โอ้ ได้อยู่พี่น้อง นี่ครับ หนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้อง อยู่ใต้หิน น้อยดอกหนึ่ง ทางพี่อีกดอกหนึ่งครับ ต้องจุ่ม หน่อยก็เอาพี่น้อง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง พอได้อยู่ครับ นี่ครับ ดินดอกหนึ่งพี่น้อง ไข่ดอกหนึ่งครับ เปื่อยบ่เนาะ อุ้ย เปื่อยแล้ว
นี่เลยจ้ะ
อะไรสองดอกพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง แข็งปกเลยพี่น้อง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ข้างโขดหิน หัก หักแท้ นี่ครับ หน่อยหนึ่งครับ นี่ครับ จุ่มหน่อยหนึ่งกับอีกดอกหนึ่งกำลังงามๆ พี่น้อง นี่ครับ หนึ่งพี่น้อง นี่ครับ นั่นแหละอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ทางพี่อีกดอกหนึ่งครับ ดอกใหญ่ๆ ครับ ดุกอีกดอกหนึ่ง นี่ครับ โอ้ เห็ดดิน ดอกใหญ่แท้ นี่ครับ เห็ดขามีแต่ดอกงามๆ ครับ แต่ผมบ่เอา ผู้คนทางอื่นเพิ่นมาเพิ่นเอาเลยเด้นี่ โงกเหลืองดอกใหญ่เนาะ โอ้ จังกล้าเกิดแท้ เห็ดดินหลวง ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ ดอกใหญ่อยู่ โอ้ บ่แม่นเห็ดนาแลตัวนี้ สีซีดพี่น้อง หนังงัวครับ ทางพี้ก็มี
นี่ข้างหลังตัวเนี่ยมองไปนี่คืออะไรครับ
งัวครับ แต่สามดอกพี่น้อง นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่ง โอกเหลือง สองสามดอก ดอกน้อยๆ ถอนเอาจังซี่โลด หัก โอ้ย แข็งปกหักได้ละจังใด เอา เฮ้ย เห็ดหน้าแหล่ เปื่อยเลยครับ ดอกมันตัวใหญ่ๆ คนมาขึ้นมาบ่ฮอดมันครับ แหล่พี่น้อง ทางพี่อีกดอกหนึ่ง เอาได้บ่เนี่ย โอ้ ได้อยู่แข็งปกเลยครับ แต่สีมันบ่ขึ้นซื่อๆ
แสดงว่าเห็ดค้ากันนะ
ทางพี่ครับ ได้อยู่พี่น้อง สองดอก ลูกดอกหนึ่งครับ ได้บ่น้อดอกนี้พี่น้อง โอ้ แข็งอยู่พี่น้อง นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่ง น่าแหละ โอ้ แตก แตกก็เอาครับ นั่นแหละดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ แข็งปกเลยครับ นี่ครับ ก็แดงดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ สองดอกครับพี่น้อง นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง สองดอกเฮี้ยงกันครับ โอ้ย พี่น้อง ละโงกเหลืองดอกนี่ ดอกบักใหญ่หนึ่ง เอาแต่ขามันน่ะ โอ้ หลุดมาเบิดก็เอาเบิดนี่แหละครับพี่น้อง ดอกน้อยๆ สองดอกครับ โอ้ หลุดแล้วครับ เห็ดนาแลอีกดอกหนึ่งครับ เป็นละโงกขาวเปื่อยแล้วพี่น้อง อันนี้เห็ดนาแลดอกหนึ่ง นี่ครับ แลอีกดอกหนึ่งครับ โอ้ เละแล้ว เปียกฝนมื้อเช้า อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดนาแล งามๆ ครับพี่น้อง นาแลอีกดอกหนึ่งครับ ดอกงามๆ พี่น้อง แข็งปกอยู่ นี่ครับผลงานเฮา ได้ครึ่งถังแฟบครับพี่น้อง เห็ดสมปี ได้ส่ำนี้ครับ ค่ำแล้วครับพี่น้อง เดินทางออกจากป่าแล้วครับพอได้กินครับ เครื่อง คู่ทางแฟบทางใหญ่ครับ ว่าแต่สิบ่ได้ซ้ำนี่ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมครับกดติดตามให้ผมนำ คันคายชาแนลและทีมงานสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ
อ้วนทีมงาน โอ้ยมีทีมงานเลย